ซาอูลไม่เชื่อฟังพระเจ้า หลังจากซาอูลเป็นกษัตริย์ได้สองปี ซาอูลและโยนาธานราชโอรสก็นำทหารจำนวน สามพัน คน ไปโจมตีเกเกบา ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านของฟิลิสเตีย เมื่อพวกฟิลิสเตียในเมืองอื่นๆได้ข่าวนี้ก็รวบรวมกองทัพขนาดใหญ่ ทั้งรถรบเป็นหมื่นๆคัน และทหารม้าจำนวนมาก ยกทัพมาต่อสู้กับชาวอิสราเอล ชาวอิสราเอลกลัวจนตัวสั่น เพราะพวกเขาไม่มีกำลังพอที่จะต่อสู้กองทัพใหญ่ขนาดนั้นได้ จึงวิ่งหนีไปซ่อนในถ้ำ หลังก้อนหินและพุ่มไม้ ในหลุมในบ่อทุกแห่ง บางคนถึงกับหนีข้ามแม่น้ำจอร์แดนไป ซาอูลและทหารส่วนหนึ่งรอซามูเอลอยู่ที่กิลกาล เพราะซามูเอลบอกว่าจะมาถึงที่นั่นภายในเจ็ดวัน เพื่อถวายบูชาและขอคำแนะนำจากพระเจ้า เมื่อซามูเอลยังมาไม่ถึงตามเวลาที่นัดไว้ ซาอูลก็ตัดสินใจถวายเครื่องบูชานั้นด้วยตนเอง ทั้งๆที่พระเจ้าไม่ พระองค์ ทั้งๆที่พระองค์ไม่มีสิทธิ์ทำเช่นนั้น ทันทีที่ซาอูลถวายเครื่องบูชาเสร็จ ซามูเอลก็มาถึงและถามว่า พระองค์ทรงรู้ไหมว่าพระองค์ทำอะไรอยู่ ก็ท่านไม่มาตามเวลาที่สัญญาไว้ และศัตรูประชิดเข้ามาแล้ว เราเลยคิดว่าควรจะถวายเครื่องบูชาเอง ซามูเอลว่ากล่าวตักเตือนว่า โง่จริงๆ หากฝ่าพระบาททรงทำสิ่งที่ถูกที่ควร พระเจ้าจะทรงอนุญาตให้พระองค์และครอบครัวเป็นกษัตริย์ตลอดไป แต่ตอนนี้พระเจ้าจะทรงยึดอาณาจักรนี้ไปจากพระองค์ เพื่อจะให้เป็น ให้กับคนที่เชื่อฟังพระเจ้า แล้วซามูเอลก็เดินจากไปทิ้งให้ซาอูลอยู่ที่นั่นกับทหารอีกหกร้อยคน